ภาพบรรยากาศงานตลาดนัดถนนคนเดินเทศบาลเมืองบึงยี่โถ เทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปี ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นหัวใจ ในงานนี้ นายรังสรรค์นันทกาวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ ได้ร่วมเยี่ยมเยียน และทักทายพี่น้องประชาชนที่พาครอบครัวมาร่วมสัมผัสบรรยากาศอันแสนพิเศษ และไฮไลท์สุดพิเศษ หิมะโปรยปรายที่บึงยี่โถ ผู้คนต่างพาลูกหลานมาเดินเล่นท่ามกลางไอหนาว พร้อมเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งสินค้า อิ่มอร่อยกับอาหารมากมาย และถ่ายภาพกับบรรยากาศแห่งความสุขที่ถูกเนรมิตมาอย่างงดงาม งานนี้จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เทศบาลเมืองบึงยี่โถขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ให้ความสนใจเข้าร่วมงานและขอขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าที่มาร่วมสร้างสีสันให้งานนี้เป็นเทศกาลส่งท้ายปีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข นี่คือความทรงจำอันอบอุ่นใจที่เทศบาลเมืองบึงยี่โถ อยากมอบให้ทุกคน แล้วพบกันอีกในครั้งต่อไปนะครับ
ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆปลาเอ๋ย